เอาวันนี้ก็มีอะไรดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ
This season on Maneater, everyone's fighting off more than they can chew.
ซึ่งก็คือ maneater นะ ซึ่งเป็น เกม ปลาใหญ่กินปลาเล็กหรือว่าเกมฉลามนั่นแหละ แต่ว่ามีกินคนด้วยนะ ซึ่งตอนนี้ทาง Epic เขาได้แจกอยู่นะครับ เป็น Epic Store นะ หรือถ้าใครไม่รู้จักก็คล้ายๆ Steam นะครับ เป็นร้านขายเกมเหมือนกัน ซึ่งเขาจะแจกเกมบ่อยนะ ซึ่งตอนนี้เขาแจก maneater เกมนี้อยู่นะครับ ก็คือเกมปลาฉลามนะ เนี่ยไล่งับคนแล้วก็พวกปลาใหญ่ปลาเล็กได้หมดเลย แล้วก็อัพเวลเอาไปอัปเกรดตัวเนี่ยเห็นไหม ในภาพ teaser เขาก็จะมีให้ดูนะครับเห็นไหมว่ามันอัปเกรดได้หลายแบบเนี่ย เห็นไหมเป็นฉลามแบบหน้าตาโหดๆเลยเห็น ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วนวิธีดาวน์โหลดยังไง เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์อันนี้ไว้นะครับ แล้วก็ เมื่อเข้าลิงก์มาแล้วนะ ให้เรากดที่ลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะครับ เห็นไหมด้านมุมขวาบนนะครับ
And the hunter becomes the hunted.
แล้วก็กดลงชื่อเข้าใช้ไปแล้วเราก็เลือกว่าเราล็อกอินอะไรนะครับ ถ้าใครยังไม่สมัครก็สมัครได้เลยสมัครง่ายมาก ใช้อีเมลหรือว่าเฟซหรือว่าอะไรก็ได้นะครับนี่ ก็ผมจะล็อกอินด้วยอีเมลไปแล้วกันนะครับ เมื่อเราล็อกอินเรียบร้อยแล้วครับ หน้าตามันก็จะเปลี่ยนตรงนี้ก็จะกลายเป็นชื่อบัญชีของเรานะครับ แล้วก็สามารถโหลดได้แล้ว ก่อนอื่นก็ให้เราทำการโหลดนี่ Epic Game ขวามุมขวาบนก่อนเลยนะครับ เห็นไหม ดาวน์โหลดปั๊บ แล้วมันจะให้เราดาวน์โหลดแอป Epic นะครับ เราก็ดาวน์โหลดติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็มากดที่ตรงนี้เลยครับ เห็นไหมดาวน์โหลด หรือก็คือซื้อเกมมาแหละ แต่ว่าอันนี้มันฟรีแล้วไง ซึ่งมันฟรีถึงแค่วันที่ 16 เดือนนี้นะครับ เดือนมิถุนาให้รีบกดรับเข้ามาในคลังก่อนได้เลยนะครับเนี่ย กดสั่งซื้อแบบเนี้ย แล้วก็กดทำการสั่งซื้อปั๊บ รอแป๊บหนึ่งนะครับ เข้านี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับ แล้วมันก็ไปอยู่ใน store เราแล้วนะ เราก็กดเปิดได้เลยนะ อันนี้ก็คือสั่งซื้อแล้ว แล้วถ้าเราติดตั้งแอปเสร็จแล้วใช่ไหม เดี๋ยวผมจะลองเปิดด้วย อันนี้ผมมีอยู่แล้วนะ ผมจะข้ามขั้นตอนการติดตั้ง การติดตั้งก็ไม่ได้ยากอะไร ก็กดเน็กๆไปเลยนะครับ อันนี้ผมมีอยู่แล้วก็ไม่ติดตั้งซ้ำแล้วกัน เปลี่ยนเป็นเปิดแอปนะครับ เห็นไหมปึ๊บ นี่ในหน้าเดสก์ท็อปจะเป็นรูปอย่างนี้นะครับ Epic เห็นไหม Epic Game Launcher นี่ ก็กดเข้าไปปั๊บ แล้วก็รอโหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ถ้าเรายังไม่มีตัวแอป มันจะไม่สามารถติดตั้งเกมได้นะ แต่ว่าเราสามารถมากดรับแบบนี้ได้ก่อนนะครับ เนี่ย กดในดาวน์โหลดเมื่อกี้ที่ผมขึ้นให้ดูนะครับ ก็กดดาวน์โหลดมันก็จะเข้ามาอยู่ในคลังแล้ว เราจะติดตั้งเมื่อไหร่ก็ได้นะครับ ก็แนะนำให้มากดรับไว้ก่อนนะ โดยที่ยังไม่ต้องมีเจ้าตัวโปรแกรม Epic ก็ได้นะ ก็ให้มากดรับในเว็บไว้ก่อน ล็อกอิน แล้วก็กดดาวน์โหลดตรงเมื่อกี้เลยครับ ที่ผมบอกในขั้นตอนแรก ก็ย้อนกลับไปดูได้ แล้วก็ เมื่อเปิดแอปขึ้นมาแล้วนะ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะ โปรแกรม เราก็ไปกดที่ Library ของเรานะครับ นี่ตรง Library สังเกตนะ เมื่อเปิดโปรแกรม Epic แล้วก็ล็อกอินเรียบร้อยแล้วนะ แล้วเราก็เลื่อนหาเมื่อกี้นะครับ หรือจะ search เอาก็ได้เนี่ย maneater โอเคเนี่ย มันจะขึ้นอยู่ใน library แล้วนะ นี่เห็นไหม in library แล้วก็เลื่อนดูว่าอยู่ไหน อันนี้ Epic เขาแจกค่อนข้างบ่อยนะครับ ก็แนะนำให้ไป กดล็อกอินอะไรไว้ให้เรียบร้อยนะ แล้วก็สังเกตดีๆในหน้าเว็บเขาจะมีประกาศทุกๆ ครึ่งเดือนเลยมั้ง หรือไม่ก็เดือนหนึ่งอ่ะ เขาจะแจกฟรีเกมหนึ่งนะครับ อันนี้ มันก็จะเข้ามาอยู่ในคลังแล้วนะ เห็นไหม ก็พร้อมติดตั้งแล้ว ง่ายๆเลยนะครับ วิธี ก็แนะนำให้ไปกดรับกันไว้นะครับ ไม่เสียหายอะไร เพราะว่ามันแจกฟรีนะ ถึงวันที่ 16 มิถุนายนนะครับ ก็แนะนำให้รีบไปกดรับไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่ทัน ฟรีๆ เอาไว้เล่นเพลินๆนะครับ เหมือนคล้ายๆปลาใหญ่กินปลาเล็กแต่อันนี้เป็นเวอร์ชั่นที่โหดกว่านะครับ เพราะว่าจะเป็นคนนะ แล้วก็มีอะไรทำเยอะแยะกว่า แผนที่ก็ไม่ได้แคบนะครับ ผมลองเล่นไปแล้ว เดี๋ยวจะอาจจะใส่ภาพ gameplay ที่เล่นเข้าไปเสริมเข้ามาในช่วงท้ายคลิปให้ดูนะครับ ว่ามันเป็นยังไง ถ้าชื่นชอบคลิปแบบนี้อะไรดีๆ แบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาอะไรดีๆมาฝากอีกเช่นเคยนะครับ แล้วถ้าใครอยากให้ลงเกมไหนหรือว่าอะไรยังไงก็สามารถพิมพ์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ เดี๋ยวจะมาทำให้ช่วงนี้ค่อนข้างว่างอยู่นะครับ ค่อนข้างมีเวลาว่าง เดี๋ยวจะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ
The bull performs an acrobatic feat worthy of an